BCGกับDesalination โดยสายน้ำ ก่อนอื่นควรทราบความหมายของ BCG หรือ Bio-Circular Green Economy คือโมเดลเศรษฐกิจที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งภาครัฐและเอกชนให้ความสำคัญ เพราะมีเป้าหมายหลักคือการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อม และรวมไปถึงการลดปัญหาโลกร้อน ที่มาจาก สวทช แล้วไปเกี่ยวอะไรกับ Desalination กล่าวคือ จากมติคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กนช. เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2562 ที่มีมติเห็นชอบในหลักการโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ และการจัดการทรัพยากรน้ำรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ช่วงปี พ.ศ. 2563 ถึง 2580 เพื่อเป็นการเตรียมรองรับความต้องการการใช้น้ำที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต 20 ปี พ.ศ. 2580 ในพื้นที่ EEC สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือ สทนช. จึงได้มีการดำเนินการศึกษาโครงการศึกษาการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล Desalination โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก EEC เพื่อแก้ไขปัญหาความเสี่ยงของการขาดแคลนน้ำในพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเมื่อต้นปี 2564 ซึ่งผลการศึกษาดังกล่าวพบว่ามีความจำเป็นต้องผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลมาเสริมในพื้นที่ EEC ปี 2570 และปี 2580 ประมาณ 200,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และ 300,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันตามลำดับ จึงจะแก้ไขปัญหาความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำได้ และยังประโยชน์ในการช่วยลดปัญหาการแย่งชิงน้ำจากภาคเกษตรกรรมในภาคตะวันออก ปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันหรือการลงทุน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ EEC ที่สอดรับกับหลักการของ BCG อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่สืบไป อีกทั้งยังเป็นการปรับตัวเพื่อรองรับสถานการณ์ Climate Change ที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น